สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ เอาล่ะมาเจอพี่ไจ๋กันอีกแล้ว ทีนี้วิดีโอชุดนี้เนี่ย จะขึ้นเรื่องใหม่ในเรื่องของ Matrix นะที่ Matrix เราพูดถึง Matrix ให้นึกถึงอะไร ให้นึกถึงตัวนี้เลยนะ เอาไม่ใช่ตัวหนังนี้นะ อันนี้หนังไว้ตกแต่งเล่นๆ อันนี้ก็เป็นหนัง Matrix อันนี้เป็นเนื้อหาที่จะเรียนกันเรื่องของ Matrix สิ่งสำคัญก็ประกอบด้วยอะไรเอ่ย เครื่องหมายวงเล็บปีกกาใช่ไหม แล้วก็ มีแถวกับหลักเท่านั้นเองเรื่องของ Matrix เอานะ ทีนี้ Matrix ของเราเนี่ยก็สามารถเอามากระทำกันแบบเอามาจับทำนู่นทำนี่กันได้หลายอย่างเยอะแยะมากมาย เนาะเอาล่ะทีนี้เราลองมาเข้าโจทย์ของ Matrix ข้อที่ 1 กัน โอเค เรามาดูโจทย์ข้อที่ 1 มันดูโจทย์จะเห็นว่าโจทย์กำหนดให้ Matrix A มาให้ แล้วโจทย์ถามอะไรอีกถามว่าเมื่อ A เล็กเป็นจำนวนเต็ม และ det ของ adjoint A transpose น้อยกว่าเท่ากับ 2 555 และจำนวนเต็ม A ที่เป็นไปได้ทั้งหมดมีกี่จำนวน เอาละก็อ่าน choice มี 50 51 100 101 มากมายนับไม่ถ้วน โอ้โห เจอโจทย์อย่างนี้ปุ๊บทำไงดีก็ต้องหาจำนวนเต็ม A สิว่าเป็นเท่าไหร่ เนาะ เอาล่ะทีนี้ ก่อนจะหาได้ลองสังเกตดูซิ จะเห็นว่าในโจทย์ข้อนี้เป็นไง มี matrix A มาให้ มีเรื่องของ det มาให้ เรื่องของ det เดี๋ยวพี่จะมาทบทวนเนื้อหาสักนิดนึงเรื่องของสมบัติของ det เอาล่ะมาทบทวนสมบัติของ determinant กัน นี่เลยสมบัติ det ที่น้องจำให้ได้ det A B เท่ากับ det A คูณ det B det A transpose เท่ากับ det A det A กำลัง n เท่ากับ det A ทั้งหมดกำลัง n det A inverse เท่ากับ 1 ส่วน det A det CA เท่ากับ C กำลัง n det A C ตรงนี้คือค่าคงที่นะ ค่าคงที่คูณ matrix ต่อไป adjoint A เท่ากับ det A คูณ A inverse ตรงนี้ก็สิ่งสำคัญเหมือนกันเรื่องของ adjoint การแปลง adjoint ให้เป็น A โอเคนะ สังเกตดูว่าเราไม่มีสมบัติในการหา det ของ adjoint จากโจทย์ข้อนี้ เพราะฉะนั้นวิธีการทำต้องทำไง เราต้องแปลง adjoint A transpose ตัวนี้ ให้อยู่ในรูปของ det A คูณ A inverse ที่เป็นยังไง เอาล่ะมาดูวิธีทำข้อนี้ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าเราต้องแปลง adjoint A transpose ก่อนเนาะ ทีนี้เนี่ยเรามีสูตรว่าอะไรนะ เรามีสูตรบอกว่า det ใช่ไหม det ของ adjoint ทีนี้พี่ไจ๋จะแปลง A transpose ให้เป็น B ดีกว่าเพราะจะดูง่ายขึ้น ทีนี้คิดเฉพาะ adjoint adjoint B คืออะไร มันก็คือ det ของ B คูณกับ B inverse แล้วค่อยแทน B กลับเข้าไปกลายเป็น A transpose นะนี่ก็คือ A transpose แล้วมา inverse นะ นี่คิดเฉพาะ adjoint B อันนี้ได้ตัดทิ้งไปเลยไม่เกี่ยว โอเคนะสมบัติข้อนี้ เอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าอะไร จะได้ว่า det ของเห็นไหม det ของ det A transpose คูณอยู่กับ A transpose แล้วก็ inverse อีกทีหนึ่งโอเคนะ ทีนี้เราสังเกตดู det A transpose เป็นไงการหา det det มันเป็นค่าคงที่ใช่ไหมมันเปรียบเสมือนนี้ det นี่เป็น det ของ C A นะเพราะงั้นก็เข้าตามสูตรเลยเนาะจะได้เป็น c กำลัง n ใช่ไหม det A transpose ทั้งหมดกำลัง 3 3นี่มาจากไหน มาจากนี่เลย ขนาดของ matrix matrix มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่3คูณ3นี่แหละคือ n n คูณ n n เป็น 3 โอเคนะ ทีนี้มันคูณอยู่กับ det ของ A transpose แล้วมา inverse อันนี้เป็นไปตามตรงสูตรเนาะ ที่ต่อไปจะเห็นว่าเป็นไง det A transpose มีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็น det A แล้วก็ det A transpose inverse เป็นไง ก็คือ 1 ส่วน det A transpose นี่เนี่ยสมบัติตัวนี้ สมบัติตัวนี้ โอเคนะ ที่ det A transpose ได้อะไร ก็ยังได้ det A อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม จะเห็นว่าเรามี det A กำลัง3คูณ 1 ส่วน det A เป็นไง มันจะเกิดการตัดทอนกันได้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จะได้ที่ det A ทั้งหมดกำลัง2โอเคยัง ทีนี้เนี่ยจากโจทย์ตอนนี้ตอนแรกเราเริ่มต้นที่ det ของ adjoint A transpose สุดท้ายได้อะไร ได้ det A กำลัง2โอเคแล้วยัง เอาทีนี้จากโจทย์จะได้ว่า det A ทั้งหมดกำลังสองจะต้องมีค่าน้อยกว่าเท่ากับ 2555 ทีนี้พอจัดรูปเสร็จปัญหาคือ det A คืออะไร det A หาจากไหนเอ่ย det A ก็ต้องหามาจาก matrix ของ A นั่นเอง matrix A ตัวนี้ที่โจทย์ให้มา โอเคนะ ทีนี้มาเริ่มกันเลย การหา determinant ของ3คูณ3เป็นยังไงละ เราก็ต้องเขียนก่อนใช่ไหม เขียนลอกโจทย์มาก็เป็นไง copy 2 หลักออกมา ก็เขียนตามเลย 1 2 0 2 1 0 ทำไงต่อทีนี้ แล้วก็ทะแยงลงซะ ทะแยงลง คูณกันได้ 2a เครื่องหมายเป็นบวก ทะแยงลงอีก ได้ 3 ก็เป็นบวก 3 แทงลงตรงนี้จะกลายเป็น0อ่ะไม่ต้องไปเขียนมันเกะกะให้มาดูทะแยงขึ้นบ้าง แทงขึ้นหลักการเป็นไงจะติดลบเนาะ1คูณ2คูณ1แทงขึ้นก่อนได้ 2 แต่ติดลบ0คูณ1คูณ1ได้ 0 ทันที a คูณ0คูณ2ได้ 0 ทันที เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คืออะไรก็คือ 2a บวก3ลบ2คำตอบก็คือ 2a บวก1นั่นเอง โอเคนะ ทีนี้ det a ก็รู้แล้ว จากตรงนี้เลย det a กำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ 2555 เอาน้องใส่ det a นี้ด้วย det a ตรงนี้นะ แทนค่าไปจะกลายเป็น 2a บวก1ทั้งหมดกำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ 2555 แต่ดูซิว่าโจทย์ข้อนี้จะหัวเราะออกไหม เอาล่ะทีนี้ทำไงต่อ แล้วก็จะย้าย 255 นี้ไปอยู่ฝั่งซ้ายมือ ลองสังเกตนะ พอย้ายไปฝั่งซ้ายมือจะเกิดอะไรขึ้น เราใช้หลักการของอะไรผลต่างกำลังสองนั่นเอง เพราะตรงนี้รูท r 255 ก็คือเปรียบเสมือนรูท255กำลังสอง เราใช้หลักการนี้ไง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณอยู่กับ หน้าบวกหลังนั่นเอง เพราะจะได้เป็น 2a บวก1ลบรูท2555 คูณอยู่กับ 2a บวก1บวกรูทของ 2555 มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ 0 เอาล่ะทีนี้พอได้อสมการข้างต้นได้แล้วทำไงต่ออีก ยกมาเลย นี่ก็มาหาค่า a ใช่ไหมเราจะได้ว่าอสมการฝั่งซ้ายตัวหนึ่งจับเท่ากับ 0 อีกตัวหนึ่ง ก็จับเท่ากับ 0 นั่นเอง เพราะก็หาค่า a ออกมา a ของเราเป็นไง จะได้อะไร ก่อนจะหา a ได้เป็นไง เราต้องรู้ค่าประมาณของเจ้ารูท2555 ก่อน ซึ่งรูท2555 นี้มีค่าประมาณเป็น 50.547 ซึ่งในตอนข้อสอบเนี่ย น้องก็เดาๆไปเลย ใช่ไหม เดาๆไปประมาณ 50 เพราะว่า 50กำลังสองมีค่าเป็นเท่าไหร่ 2500 ละ ซึ่งพอมี 55 เกินมาก็เกินมาจิ๊ดนึงก็คือ 50 จุดจิ๊ดๆก็เดาๆไป โอเคนะ ก็คือประมาณเป็น 50 นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอะไร จะได้ว่า 2a บวก1ลบ50 เท่ากับ 0 หรืออีกตัวหนึ่ง 2a บวก1บวก50 เท่ากับ 0 นี่ก็หาค่าออกมา a ที่ได้เนี่ยคือ 24.5 a ลองไปหาดูนะ กับ a อีกตัวหนึ่งคือลบ 25.5 ทีนี้ทำไงต่อ เราก็มาเขียนเซตจำนวนใช่ไหม เอาล่ะ ที่มาเขียนเสร็จปุ๊บ ก็ใส่เครื่องหมายช่วงอะไรบวกลบบวก นะ แล้วก็เห็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ ลบ 25.5 อันนี้คือ 24.5 บวกลบบวก เนื่องจากว่าเป็นไง มันเป็นช่วงปิดเนาะ แล้วก็เป็นน้อยกว่า0ก็คือช่วงลบนี่เอง เอาล่ะ เพราะฉันจะได้ช่วงคำตอบออกมาอย่างสวยหรู โดยภาพมันดูสวยๆหน่อย ทีนี้ต่อไปเนี่ยคือค่าคำตอบของ a ละ แต่ทีนี้โจทย์ต้องการว่าอะไร a เป็นจำนวนเต็ม a เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคือ i นะ i ใหญ่ a เป็นจำนวนเต็มถามว่าลบ 25.5 เป็นจำนวนเต็มหรือยัง ยังไม่ใช่ จำนวนเต็มจริงๆต้องเริ่มจากไหน ในตรงนี้ ไม่เกินนี้ ลบ 26 ได้ไหม ไม่ได้ ต้องเริ่มที่ลบ 25 นะ กับอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกัน 24.5 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเต็ม จะนับ 25 ก็ยังไม่ใช่ เพราะ 25 ไม่ได้อยู่ในช่วงคำตอบ เพราะเวลาจะเลือกต้องเลือกน้อยกว่า 24.5 ก็คืออะไร 24 นั่นเอง เพราะฉะนั้น a จริงๆของเราที่เป็นจำนวนเต็ม จะเริ่มที่เท่าไหร่ จะเริ่มช่วงปิดของลบ 25 จนถึงปิด 24 ถามว่าในช่วงนี้มีกี่จำนวน ถามว่ามีกี่จำนวน เพราะการนับจำนวนของเรา เราใช้หลักการตัวนี้เลย นับจำนวนนะ ก็คือตัวปลายลบต้นแล้วบวกกับ 1 นี่คือหลักการนับจำนวน เพราะฉะนั้นจะได้ว่า 24 ลบกับลบ 25 แล้วบวก 1 วันนี้ไง ลบลบเจอกันกลายเป็นบวก จะกลายเป็นบวก เพราะงั้น 24 บวก 25 บวก 1 คำตอบก็คือ 50 จำนวนนั่นเอง เพราะฉะนั้น A ที่เป็นไปได้ก็จะมี 50 จำนวนที่เป็นจำนวนเต็ม โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกัน Matrix 2